ฮามดาวนะครับ หรือว่าฮามดาวเนาะฮามดาวฮามดาวนะครับ Golden Lava ไป test กัน สามสิบ วิ let's go ผมจะ test ไปหุ่นฟางก่อนนะครับ สาย critical นะ ถ้าใครอยากดูการ test damage บอสก็เดี๋ยวไปรอดูท้ายคลิปแล้วกันนะครับ จะ test เป็นเอ่อบอสให้เนาะ ตอนนี้ก็ test เป็นหุ่นฟางแล้วกันนะครับ สามสิบ วิ let's go ใส่ของถูกหรือเปล่าวะ ใช่นะครับ ถูกต้องอ่ะ ตอน full buff ก็ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ เนาะ อ่ะเดี๋ยวดู ดี พี เอส ตอนสัก สามสิบ วิแล้วกันนะครับ ตัวนี้อยู่ฮามดาวนะครับ Golden Lava ถ้าใครหาอยู่ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ดี พี เอส ประมาณ สี่แสน damage รวมก็ประมาณ สิบสาม ล้านนะ คร่าวๆประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปเจาะลึกกันดีกว่าปะ สวัสดีครับ ไอบีดมีอะไรจะมาบอก ตอนนี้มีลงขายในเพจด้วยนะครับ ก็เป็น ไอ ดี ของทางบ้านที่ฝากมา เป็น ไอ ดี ที่ราคาไม่แรงนะครับ ของทั่วไปสำหรับสายงบน้อยสายประหยัดนะครับ ส่วนช่อง YouTube ก็ยังคงทำคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากไปติดตามที่เพจด้วยนะ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ ibeat วี ทู นะครับ วันนี้มีคนมาฝากขายเป็น ไอ ดี Sniper นะครับ เซิร์ฟเวอร์ Hamdown Golden Lava เนาะ ถ้าใครหาอยู่ก็สามารถจัดได้นะครับ ตัวนี้ ราคาสมน้ำสมเนื้อแล้วก็คุ้มมากๆนะครับ ย้ำว่าคุ้มมากๆจริงๆ ไปเราไปเจาะลึกกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ base level อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง นะครับ job อยู่ที่ สามสิบห้า สวยๆเลยนะ เวลสูงๆเลยนะครับ ทันโลกแน่นอน นำโลกด้วยซ้ำนะครับ เจ้าของเล่นอยู่ เอ่อ status ยืนเมืองนะครับ ไม่มี buff นะ DEX อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ luck หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เนาะ AGI ห้าสิบเก้า ครับ Max เอช พี อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน เนาะ เกือบ หนึ่งแสนเก้าพัน นะครับ พี ที เค ยืนเมืองประมาณ หนึ่งแสน เอ้ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ประมาณนี้เนาะ ส่วน status ขั้นสูงนะครับ สาย cri ค่า cri rate นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสามหก ถือว่าสวยๆเลยนะ เอส พี ดี นะครับ หรือว่าความเร็วในการยิงเนี่ย ยืนเมืองอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าสวยมาก แล้วก็ Final P Damage Bonus อยู่ที่ สี่สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ครับ ส่วนได้เปรียบเผ่าพันธุ์ก็ตามนี้เนาะ ต่อมานะครับ ทางด้านของสวมใส่นะ ตัวนี้ก็มีเอ่อยันเนาะ น็อต แล้วก็ปลอกคอหมานะครับ ก็ลองไปโยกย้ายกันดูนะ แล้วก็ตัวนี้ผมได้ไปลอง test มาแล้วนะครับ ถ้าเอาแบบแรงที่สุดนะ ก็ใส่เป็นยันนะครับ ยันเหลือง แล้วก็ปลอกคอหมาสองข้างนะครับ ก็จะเป็นเซตที่แรงที่สุด แต่ว่า cri rate ก็จะน้อยลงมานิดนึงเนาะ ก็ต้องแลกเอ่อแลกเอานะครับ cri rate น้อยแต่ว่า cri แรงนะครับ ตัวนี้ก็ ดี พี เอส ก็จะเพิ่มขึ้น แต่ว่า พี ที เค ยืนเมืองเนี่ยจะเหลือประมาณ หมื่นสองพัน นะ แล้วแต่นะครับ ใช้ดุลยพินิจความชอบเอาละกันนะครับ ตอนนี้ใส่เป็นธนูฟ้า หกสิบ อัปเกรด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับ รีไฟบวกหก ออฟแมว สามสี่สี่ การอนุบิส สามใบ ตามสาย cri ประดับนะครับ ทาริส ปรับแต่ง สองขีด อัปเกรด สามสิบ บวกหก เรียบร้อยนะครับ หนึ่งสามสาม ออฟแมว การ์ดเป็นไข่ปลา ประดับขวาก็เช่นกันนะครับ ปรับแต่ง สองขีด อัปเกรด สามสิบ รีไฟบวกหก ออฟแมว หนึ่งสองสี่ การ์ดไข่ปลาเช่นกัน ฝั่งซ้ายนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ออฟแมวสองหนึ่งหนึ่งการ์ดก็เป็นไข่ปลานะครับทางด้านชุดเกราะใส่เป็น full เอ่อของฟ้าเนาะ ก็อัปเกรดหกสิบหมดแล้วนะครับเพื่อปลด awake ขั้นสี่ส่วนการตีบวกก็เป็นสองสี่สี่นะครับออฟแมวก็จะเป็นสี่สี่ห้านะครับการ์ดใหม่ล่าสุดเนาะก็เอ่อ บวกเลือดนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฮิวเลือดประมาณนี้ครับส่วนชุดเกราะ ออฟเป็นหกหกแปดนะครับการ์ดเป็นหนอนแดงเนาะ รองเท้านะครับเป็นซอมบี้นะครับออฟแมวก็หกหกหกก็โอเคนะครับทางด้านออฟนะ ก็ทางด้าน headgear นะครับก็ใส่เป็นผ้าปิดตาคาฟ้าแล้วก็ปากดอกกุหลาบนะครับการ์ดเป็นมาดุกทั้งสามใบเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ก็มีปีกไว้ให้ด้วยนะครับแล้วก็ flare ล่าสุดประมาณนี้เนาะ ก็สรุปได้ว่านะครับตัวนี้ทางด้านการ์ดอาวุธการ์ดประดับนะครับการ์ดชุดเกราะการ์ด headgear ครบทุกตำแหน่งนะครับสวยๆเลยนะต่อมาทางด้านของอาวุธเงากันบ้างนะครับตัวนี้อาวุธเงาเลเวลสี่แล้วนะครับเจ้าของเขาก็อัพไว้พอสมควรนะอ่านี่นะครับ เอส พี ดี พวกนี้เนาะส่วน crit damage bonus พวกนี้ก็อัพต่อเพิ่มได้นะครับมันจะแรงขึ้นเยอะพอสมควรนะครับขยายประมาณนี้ ขั้นหน้าขั้นสามเรียบร้อยแล้วนะครับพิมพ์ลายหนังสือประมาณนี้ครับต่อมานะครับปลุกพลังนะครับตัวนี้ปลุกพลังอัปเกรดแน่นอนเนาะที่เห็นอัปเกรดไปก็ปลุกพลังอัปเกรดขั้นสี่ ออฟแมวนะครับ ขั้นหนึ่งเนาะประมาณนี้ครับส่วน refine แน่นอนนะครับ full บวกหก ห้าชิ้นก็ประมาณนี้ครับสี่ชิ้นห้าชิ้นเนาะเป็นขั้นหนึ่งนะครับส่วนปลุกพลังการ์ด ก็น่าจะเสียไว้พอประมาณนะสำหรับตัวนี้นะ ประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะต่อมาสัตว์เลี้ยงนะครับตัวนี้ก็มีไว้เยอะพอสมควรนะครับก็มีกัตชอปเปอร์เนาะสามตัวเลยนะครับเวลสูงๆแล้วก็มีหมาแดงตัวหนึ่งนะครับ นี่สลามก็มี เค บี เอ็ม จี วี จี ผึ้งก็มีนะครับประมาณนี้ ต่อมาแฟชั่นกันบ้างนะครับตัวนี้ก็แต่งงานไว้ให้เรียบร้อยนะครับค่าประกายอยู่ที่ร้อยยี่สิบเจ็ดนะถือว่าเยอะมากๆนะครับอ่ะก็ประมาณนี้เนาะชุดเด่นๆก็จะเป็นเจ้าสาวนะครับ สวยอยู่นะตัวนี้นะครับสวยมากนะครับสวยมากนะ ลองใส่เจ้าสาวให้ดูนะประมาณนี้ครับ แว่นตาเนาะปาก มีร่มด้วยนะครับแต่ว่าใส่ปีกก็เฟี้ยวกว่าประมาณนี้เนาะต่อมาสัตว์ขี่นะครับตัวนี้ก็มีเอ่อสเก็ตบอร์ดให้นะครับ ไม้ยูนิคอร์นแล้วก็จักรยานประมาณนี้ครับอีกอย่างหนึ่งที่เราจะคุยกันก็คือ Life Skill นะตัวนี้ก็ขุดแร่เลเวลแปดแล้วนะครับตกปลาเลเวลห้าเก็บเกี่ยวเลเวลสองหลอมเลเวลหกปรุงอาหารเลเวลหนึ่งสัตว์เลี้ยงเลเวลหนึ่งประมาณนี้ครับค่อนข้างสวยนะเพิ่มเติมนะครับของในคลังสินค้าก็มีประมาณนี้เนาะพวกโอริบาเดียมนะครับนี่สามารถไปต่อกันได้เลยนะ ตีบงตีบวกนะครับใครที่ชอบนะครับก็จัดได้เลย คุ้มนะผมว่าคุ้มนะครับตัวนี้คุ้มมากนะครับ อ่ะประมาณนี้นะของนะครับ พวกอาวุธเงานะครับประมาณนี้เนาะอ่ะนี่นะครับมามาต่อกันนะครับตัวนี้ผมได้ไปวิ่งดูการส่งกิฟต์ เอ็น พี ซี เรียบร้อยนะครับตัวนี้ส่งครบทุกตัวนะครับก็ส่วน Kingdom Pass นะครับอ่ะตัวนี้ก็เลเวลยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ล่าสุดเนาะก็น่าจะตันแน่นอนนะครับแล้วก็ทางด้านคาฟ้า วี พี ตัวนี้ก็สิบห้าวันนะครับรีเซ็ตได้หนึ่งครั้งสวยๆเลยนะแล้วก็ ในตลาดเนาะมีเพชรอยู่ประมาณแสนห้าเกือบแสนหกนะครับตังประมาณ สามสิบเจ็ด เอ็ม เซนีเนาะ ของขายประมาณนี้ครับต่อมาผมก็จะไป test damage ทางด้านของบอสกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราลองไป test บอสกันดูนะครับสักนิดหน่อยละกัน เผื่อบางคนอยากเห็น ดี พี เอส นะครับล่าบอสสาย critical อันนี้ผมจะยิงกบนะครับเพราะว่า สาย cri ยิงกบน่าจะรู้เรื่องกว่านะครับเพราะว่า anti cri มันค่อนข้างเยอะเนาะไป let's go นะครับสามสิบวิลุยเลยนะครับ anti cri ค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้นะ ก็คีดอกละแสนกว่าอยู่เด้อ ลอง test ดูสักสามสิบวิแล้วกันนะครับ กบกับมายานี่ anti cri มันจะเยอะหน่อยนะครับสาย cri นี่ปวดหัวเลยนะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสามสิบวิเนาะประมาณสี่แสนนะครับ นะ ดี พี เอส ประมาณสี่แสนยิงกบนะครับก็ตัวนี้นะครับ เจ้าของเขาสนนราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับเนาะ สามพันห้าร้อย นะครับสามารถต่อรองได้นะ เซิร์ฟฮามดาวนะครับโกลเด้นลาวา พุ่งตรงผมว่าสวยนะครับ สามพันห้าร้อย นี่ผมว่าคุ้มนะการ์ดเกิร์ดครบนะครับอาวุธฟ้าบวกหกให้เรียบร้อยอัปเกรดปลดเอาไว้ขั้นสี่นะครับอาวุธเงาก็ปลดขั้นสี่เรียบร้อยนะครับ สามพันห้าร้อย คุ้มมากนะครับใครที่หาเซิร์ฟนี้อยู่สามารถติดต่อได้ที่เพจนะวันนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับไอบีดมีอะไรจะมาบอกตอนนี้มีลงขายในเพจด้วยนะครับก็เป็น ไอ ดี ของทางบ้านที่ฝากมาเป็น ไอ ดี ที่ราคาไม่แรงนะครับของทั่วไปสำหรับสายงบน้อยสายประหยัดนะครับส่วนช่อง YouTube ก็ยังคงทำคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับฝากไปติดตามที่เพจด้วยนะ